Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ และพบกันกับ Brianna's Secret Club วันนี้หนูจะมาทำมายากลให้สกายเลยนะคะ เนี่ยจะเสกเหรียญให้มันไปอยู่ในขวดน้ำนะคะ เรามาเล่นกันเลย
โอเค
โอเค โอมบาดาบุงกาบาบาบูบาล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 าพุ่งอ้าวสกายทำไม่ได้ ปัง โอเคอ่ะจับก่อน เคส
เข้าไปยังบีน่าเช็คก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมีดูข้างในดูข้างใน ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย